สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผม DOT TOUCH นะครับ ในเกมโปเกมอน Ash Gray vs นะครับผม มีน้องคนหนึ่งแนะนำผมมานะครับ แนะนำเกมนี้มานะครับผม ผมก็จะลองเล่นกันเลย ไปเลยนะ Let's go นี่เป็นรายละเอียดของเกมนะครับ สวัสดีนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของโปเกมอน ฉันชื่อว่าโอ๊กนะ หรือด็อกเตอร์ออคิดนะครับ เป็น Professor โปเกมอนนะ เจ้าสิ่งนี้คือโปเกมอนนะครับ บางคนใช้ในการต่อสู้นะ แต่ฉันใช้ในการวิจัยโปเกมอนนะ ภาคนี้เราจะไม่มีการเลือกผู้หญิงผู้ชายนะครับผม เราจะได้รับบทเป็นซาโตชิเลยนะ ชื่อเรานะ โอเค เย็ดไป คนนี้คือชิเงรุนะครับ เป็นคู่แข่งของเรานะ อ๋อ แต่มันไม่มีชื่อชิเงรุนะครับผม เอาเป็นชื่อกรีนไป โอเค เจ้านี่ก็เป็นหลานของด็อกเตอร์ออคิดด้วยนะ ไป นี่ก็เป็นในบ้านเรา มีโปเกมอนด้วยแฮะ เย็ดไป อ้าว กลายเป็นเปลี่ยนเป็นชุดนอนนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรานอนเลย <laughs> อ้าว ตัวนี้เป็นมูจจิดาเนะนะครับผม ตัวนี้เป็นเซงิกาเมะนะ ส่วนตัวนี้เป็นงิโตคังเงะนะ มันเป็นความฝันของเรานะ เราฝันอยู่นะตอนนี้ เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะเลือกโปเกมอนตัวไหนเป็นตัวแรกในการออกเดินทางของเรา เช็ค PC นะ potion 1 ขวด โอเค ไป คุณแม่ โอเค เราต้องไปหาด็อกเตอร์ออคิดนะครับ วันนี้จะเป็นวันที่เราได้รับโปเกมอนตัวแรกนะ เพื่อออกเดินทางนะครับผม ต้องไปหา Professor Oak นะ แสดงว่าไม่ใช่ทางนี้นะ ทางไหนเนี่ย ตรงนี้แน่เลย น่าจะเป็นตรงนี้แหละ อ้าว นี่เป็นคู่แข่งเรานะ เจ้าชิเงรุ มันก็มาเอาโปเกมอนตัวแรกวันนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันมาก่อนเรานะ เราตื่นสายนะครับผม ทำให้เราต้องมาในชุดนอนเลยนะ โอเค มันก็ได้ออกเดินทางไปก่อนเราแล้วนะ มันก็ไม่ยอมบอกเราด้วยนะว่ามันได้โปเกมอนอะไรมาเป็นตัวแรกนะ อันนี้น่าจะเป็นส่วนของที่นี่นะ ไว้เก็บโปเกมอนที่เทรนเนอร์จับมาได้นะครับ ด็อกเตอร์ ขอโปเกมอนตัวแรกให้ผมด้วยครับ โอเค เดี๋ยวเราเลือกเลย งิโตคังเงะ ฉันเลือกนาย อ้าว <laughs> ก็มีคนมารับงิโตคังเงะไปก่อนเราแล้วนะ นั้นก็มูจิจิดาเนะ ฉันขอเลือกนาย อ้าว มูจิจิดาเนะก็มีคนมาเอาไปก่อนแล้วนะ แล้วก็เซงิกังเมะ ฉันขอเลือกนาย อ้าว เซงิกังเมะก็มีคนมาเอาไปก่อนแล้วนะ อ้าว ด็อกเตอร์ อย่างนี้จะให้ผมออกเดินทางโดยที่ไม่มีโปเกมอนเหรอ จริงๆแล้วมันก็ยังมีอยู่ตัวหนึ่งนะ แต่ว่าตัวนี้จะมีปัญหาหน่อยนะ ขอผมเถอะครับ นั่นก็คือปิกาจูนะ ขอผมเถอะนะด็อกเตอร์ โอเค ไม่ตั้งชื่อให้ปิกาจูนะ เราก็ได้โปเกเด็กแล้วก็โปเกบอลมานะ โอเค ขอบคุณด็อกเตอร์ เราก็ได้โปเกมอนปิกาจูมาเป็นตัวแรกนะ ปิกาจูก็เป็นโปเกมอนประเภทสายฟ้านะ แล้วก็ตอนนี้ใช้ท่าโกรฟกับท่า Thunder Shock ได้นะครับ ใช้ได้แค่2ท่านะ เลเวล 5 โอเค เราลุยกันเลยโอเค คุณแม่ก็มารอแล้วนะ คุณแม่ก็เตรียมของมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับผม ชุดเดินทางแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่สำคัญในการเดินทางนะ อ๋อ คุณแม่ให้ running shoes กับเรานะครับ running shoes ก็เป็นรองเท้านะ แล้วเราก็ได้แมปมานะ แล้วก็ได้ Flame Ticket นะ เป็น key item นะครับ คุณแม่ถามว่า อ้าว โปเกมอนต้องอยู่ในโปเกบอลไม่ใช่เหรอ โอเค เราก็โยนโปเกบอลจับปิกาจูนะ แต่ว่าปิกาจูก็มงกลับมานะครับผม ปิกาจูไม่ชอบอยู่ในโปเกบอลนะ มันไม่ชอบสถานที่คับแคบนะครับ ไปเดินทางกัน อ้าว ผิดทาง เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางจากเมืองมาซาระกันแล้วนะครับ วิ่งได้แล้วนะ เพราะเราเพิ่งได้ running shoes มาจากคุณแม่นะครับ ถนนหมายเลข1นะ เราเจอกับโปโปะนะครับผม เราจะจับนะโปโปะ แต่ว่า ปิกาจูไม่ยอมต่อสู้นะครับผม ทำให้เราไม่สามารถจับโปโปะได้นะครับ นี่นาย ทำไมไม่ยอมต่อสู้ฮะ อ้าว ตรงไหนเนี่ยถึงจะตรงปิกาจู มาโปเกมอน battle นะ เจ้าตัวนี้ชื่อว่าโอนิสึซึเมะนะ Thunder Shock นะ โปเกมอนตัวนี้มันเลือกโจมตีปิกาจูนะครับผม โดนจิกมานะ Thunder Shock โอเค super critical เหตุการณ์มันเกิดจากที่ซาโตชิเอาหินไปโยนใส่เจ้าตัวนี้นะ ทำให้มันมาโจมตีนะ แต่ว่ามันโจมตีแต่ปิกาจูนะครับผม และมันก็เรียกพวกมาเยอะแยะเลยนะ เหตุการณ์ตอนนี้ก็คือเราต้องหนีเจ้าโอนิสึซึเมะนะ รันนะครับ เราต้องหนีมันนะ เจออีกแล้ว รัน เราหนีแล้วเราก็ต้องโดดน้ำใช่ไหม เราต้องตกน้ำตกสิ อ้าวไม่ใช่เหรอแต่เราก็โดดน้ำเหมือนกันนะ โอเค แล้วเราก็ได้มาบังเอิญเจอกับคาซึมิที่ตกปลาอยู่นะครับผม โปเกมอนเซ็นเตอร์ก็อยู่ในเมืองถัดไปนะ ปิกาจูระบาดเจ็บอยู่นะ โอเค เขาก็ให้เรายืมจักรยานมานะ ลุย ในที่สุดเราก็หนีมันไม่ทันนะ มันตามมาทันจนได้นะ เจ้าโอนิซึซึเมะ และปิกาจูเราก็สะบัดสะบอมมากเลยนะ จากการโดนเจ้าพวกนี้ลุมโจมตีนะ เราก็ได้เอาตัวปกป้องปิกาจู แต่ว่าปิกาจูก็ได้ พุ่งออกมานะครับผม พุ่งออกมาแล้วก็ใช้ไฟฟ้าแสงโวลต์ช็อตไป แล้วก็มีโฮโอบินผ่านพร้อมกับสายลุง <laughs> โอเคและจักรยานของคาซึมิก็พัง <laughs> พังเป็นที่เรียบร้อย เหตุการณ์เมื่อกี้คือเราให้ปิกาจูเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในโปเกบอลแล้วนะแต่ปิกาจูไม่ยอมเข้าไปนะครับ นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ของซาโตชิกับปิกาจูเลยนะ คุณจุนซ่าเรามาถึงอีกเมืองหนึ่งแล้วนะ คุณจุนซ่าจะพาเราไปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับ โอเคขอบคุณครับไปรักษาปิกาจูก่อน อ้าวคาซึมิก็มาด้วยนะ มาสิครับเพราะว่าเราทำจักรยานของเขาพังนะ <laughs> โอเคแต่ว่าเขาจะให้เรารักษาปิกาจูก่อนนะ อ้าวเกิดอะไรขึ้น มีอาโบกับโดกัสมานะ เหตุการณ์นี้คือเราเจอกับแก๊งล็อกเก็ตนะครับผม แก๊งล็อกเก็ตก็เป็นวายร้ายของในภูมิภาคคันโตนี่นะครับ เจสซี่กับเจมนะ เป็นทีมล็อกเก็ตนะครับผมพวกมันก็ต้องการมาจับโปเกมอนในโปเกมอนเซ็นเตอร์นะ ปะทะทีมล็อกเก็ต เจ้าพวกนี้เป็นวายร้ายของเขตนี้เลยนะ เป็นคนไม่ดีนะเป็นคนชั่วนะ HP ใครที่เป็นศูนย์ก่อนก็จะเป็นฝ่ายแพ้นะครับ โอเค Thunder Shock ไป เลียมานะ Thunder Shock เลียมาอีกแล้ว Thunder Shock เลียมาอีกแล้ว Thunder Shock Critical Hit นะ เรียบร้อยเป็นเลเวล6แล้วนะปิกาจูเรา ใช้ท่า Tail Whip ได้นะ Thunder Shock ไป เฮ้อ มัน tackle เราหมดหลอดเลยนะครับ อะไรอ่ะจะเก่งเกินไปแล้ว ทำไงดีเหตุการณ์นี้ <laughs> เราไม่เสียตังค์นะครับเพราะว่าเรายังไม่มีตังค์นะ <laughs> แล้วก็เป็นการต่อสู้ครั้งแรกด้วย แต่ว่าแค่ครั้งเดียวนะ เราก็ต้องหนีนะเหตุการณ์นี้เพราะว่าปิกาจูเรายังอ่อนแรงอยู่นะ ทำให้เราไม่สามารถสู้เจ้าทีมล็อกเก็ตได้นะครับ อ้าวทีมล็อกเก็ตมันหายไปแล้วนะ โอเคมันหายไปแล้วนะ หายไปไหนไม่รู้ เมืองนี้มียิมหรือเปล่า อันนี้อะไร เฮ้ยังเข้าไม่ได้นะ ทางนี้ล่ะ ถนนหมายเลข16เจอโปเกมอนนะเป็นปรปโปะนะครับผมรันไปก่อนนะ เป็นถ้ำเหรอ อ้าวคุณจุนซ่ามาทำไมเนี่ย <laughs> มาอีกแล้วนะ คือเข้าไม่ได้นะทางนี้ โอเค ไม่ไปก็ได้ โคลัตตะนะ ลั่น เนาะ เป็นป๊อปโปเลเวล5นะครับ จับเลย อันนี้อะไรอะโปเกบอลเฮลเหรอ เป็นอะไรเนี่ย อันนี้เป็นแผนที่ อ๋อ นี่ไง เฟรมเช็คเคนเช็คครอน ไปโปเกบอล แซดแอทแทกมานะ ไปลูกที่2โอเค เราก็จับปโปะได้อีกตัวแล้วนะ ไม่ตั้งชื่อนะ เดี๋ยวไปฮิวก่อนนะ อ้าว ผิดทาง โอเค เดี๋ยวเราต้องไปช้อปปิ้งกันก่อนนะ ก่อนจะเดินทาง ที่นี่ปะเนี่ย ทำไมมันดูใหญ่แปลกๆ เข้าไม่ได้ด้วยนะ เฮ้ย เข้าไม่ได้จริงเดหรือว่าไม่ใช่ที่นั่นนะ อ้าว ไปไม่ได้อีก ที่นี่หรือเปล่าที่ช้อปปิ้ง อ๋อ นี่เหรอ แล้วเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ นี่นะ ซื้อ เรามีตังค์ 3,000 นะครับผม เดี๋ยวจะขอซื้อ potion ไปนะ potion 5 อัน แล้วก็อดีโดสไป 2 อัน แก้ชา แก้ชาก็เอาไปอีก 2 อันนะ แล้วก็ซื้อโปเกบอลไปนะ โปเกบอลเอาไปอีก 2 ลูก เอา potion ไปอีกขวดแล้วกัน เอาโปเกบอลไปอีกลูก โอเค ตังค์หมดพอดี เหลือ0 บาทเป๊ะๆ <laughs> ใช้เงินเป็นนะ ไป ถนนหมายเลข2อันนี้อะไรอ่ะ เอ้า เข้าไปได้ด้วยแฮะ เจอโปเกมอนอีกแล้วนะ เป็นเจ้าหนอนนะ รันนะครับผม เป็นคัตตปี้นะ โอ้ป่าเยอะมากเลยอะ เมื่อกี้ก็ยังไม่มีรีเพลขายเลยนะ เจ้านี่เป็นโคครูนนะครับผม รัน วีเดล run คาตาปี้อีกแล้ว run ไป วีเดลนะ run เราจะไม่เสียเวลาสู้กับพวกมันนะ potion นะครับ เราต้องไปทางไหนเนี่ยเรากลับมาจุดเดิมนะเนี่ย potion เจอโปโปเลเวล7อ่ะ <laughs> แต่เราไปจับเลเวล5มาแล้วนะ มันก็มาโผล่ที่เดิมนะเมื่อกี้ เดี๋ยวลองไปทางซ้ายดู เจออีกแล้ว จะเจอถี่ไปแล้วนะเจ้าพวกนี้ โอ้ย ถี่ไปแล้ว run run นะ เจอบ่อยมาก เจ้านอน ไปทางนี้ปะเนี่ย อ๋อ ทางนี้ตันอีก แสดงว่าต้องขึ้นบน คัตตาปี้ run ได้โปเกบอลนะ คัตตาปี้อีกแล้ว run โอ้ย เราเจอพีเจียนเลยครับ เลเวล7 run นะ เรามีป๊อปโปะแล้วอะดิ เราจับมาแล้วนะ อ๋อ นี่เราต้องมาทางนี้ มาโปเกมอน battle โอเค ส่งวีเดอร์มานะ Thunder Shock เอา ติดพิษนะ แก้พิษก่อนนะ Antidote ให้ปิกาจู ถ้าติดพิษอีกแล้ว เปลี่ยนโปเกมอนนะ go โปโป Tackle ไป String Shot มานะ ลด speed แล้วนะครับ Tackle Tackle ติดพิษแล้วนะโปโปโอเค เรียบร้อย โปโปเราเป็นเลเวล6แล้วนะ โอเค ได้เงินอีก108 บาท เดี๋ยวแก้พิษให้โปโปก่อนนะ Antidote ให้โปโป Antidote หมดแล้วนะเนี่ย Potion ให้โปโป แล้วก็ Potion ให้ปิกาจู โอเค หลบได้ไหมคนนี้ หลบได้นะไม่สู้ อ้าว เรามาเจอกับแก๊งล็อกเก็ตอีกแล้วนะ มันต้องการที่จะมาขโมยปิกาจูของเราโปเกมอน battle เราจะไม่ยอมให้ปิกาจูกับมันนะ เป็นการต่อสู้แบบ2ตัวนะ Thunder Shock ใส่โดกัส แล้วก็ Tackle ใส่โดกัส โอ้ทำไมมัน Tackle แรงกว่าเรา <laughs> Thunder Shock ใส่โดกัสแล้วก็ Tackle ใส่โดกัส อ้าว เอาเมื่อกี้ผมกด Tackle ใส่อาโบนะกดผิดนะ ปิกาจูเราติดพิษอีกแล้วนะไม่มียาแก้พิษด้วย Thunder Shock ใส่โดกัสไปแล้วก็ Tackle ใส่โดกัส โอเค critical hit โดกัสแพ้ไปแล้ว1ตัวนะปิกาจูเราเป็นเลเวล7แล้วนะ โปโปะเราก็เป็นเลเวล7นะ อ๋อปิกาจูเราติดพิษอ่ะไม่มียาแก้พิษทำไงดี Thunder Shock ใส่อาโบแล้วก็ Tackle ใส่อาโบ อ๋อ Thunder Shock ใส่อาโบ Tackle ใส่อาโบ โอเคเรียบร้อยนะครับผม โปโปะเราเป็นเลเวล8แล้วนะ เราก็เอาชนะแก๊งล็อกเก็ตได้แล้วนะได้เงินอีก960 บาท มันหายไปแล้ว แต่ปิกาจูเราติดพิษนะครับผมก็ ขี้เกียจวิ่งกลับไปแล้วนะ เราต้องปล่อยให้ปิกาจูตายแล้วล่ะ <laughs> ลันนะ นี่เราอุตส่าห์เตรียมพร้อมซื้อยาแก้พิษมาแล้วนะเนี่ย <laughs> สงสัยซื้อมา2ขวดจะไม่พอนะ อุตส่าห์เตรียมพร้อมแล้วแท้ๆ potion ให้ปิกาจูไปนะ แล้วก็ potion ให้โปโปะไป เราจะอ้าวสู้อีกแล้วนะ โปเกมอน battle เรายังไม่พร้อมเลย Thunder Shock Thunder Shock เรียบร้อยปิกาจูล่วงไปแล้วนะ Go โปโป โปเกมอนตัวนี้เลเวล10เลยนะ Tackle ไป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  เรียบร้อย เสียตังค์อีก64 บาทนะ สู้ไม่ได้นะครับโปเกมอนเขาเลเวล10โปเกมอนเรายังเลเวลไม่ถึง10เลยยังไม่ถึง9เลย แต่ก็ดีนะเรากำลังต้องการรักษาปิกาจูอยู่พอดี <laughs> เราแพ้เราก็จะถูกส่งมาที่โปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับผม นี่นะครับโปเกมอนเราแค่7กับ8เองนะ แล้วเมื่อกี้โปเกมอนเขาเลเวล10เรายังสู้ไม่ได้นะ <laughs> โอเคครับทุกคน part นี้ผมก็จะขอพักไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เราเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสวัสดีครับ